สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการกล้าท้ารวย ผมณัฐนันท์วินิตวัฒนคุณผอ.ฝ่ายการตลาดบริษัท New KC Life ครับนะวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆ ให้กับท่านอยู่นะครับ ท่านที่ใดที่เปิด mobile นะครับนะกับบริษัท New KC Life นะครับเราแถมกล่องนะครับนะรับสัญญาณนะครับดาวเทียมนะครับให้ฟรีเลย 2 กล่องนะสามารถดูบอลโลกได้ทุกแมตช์เลยนะครับด่วนเลยนะครับไม่ต้องซื้อนะครับนะแถมให้ฟรีเลยถึง 2 กล่องนะครับโอเคครับกลับเข้ามาสู่รายการกล้าท้ารวยเรา วันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยกัน3ท่านนะครับสวัสดีครับพี่ดารานันท์นะครับ
สวัสดีค่ะ
นะ คุณพลชยะแล้วก็พี่กัญญากรนะครับนะโอเคหรือพี่ติ๋มเรานะครับ
ค่ะ
แต่ผมคุ้นเคยนะกับพี่เขาอยู่ในแวดวงวงการนะครับผู้ยิ่งใหญ่นะครับพี่ดารานันท์พาเชิญมาได้อย่างไร
ค่ะ เออ ค่ะค่ะ
ครับผม
โหดิฉันภาคภูมิใจมากกว่าจะได้ตัวอาจารย์มาไม่ใช่ยาก
ครับ
ง่าย ๆนะคะ
ครับผม
ยากเย็นเพราะว่าไม่ใช่ท่านไม่อยากมานะ ยากเย็นเพราะว่าธุรกิจของท่านก็หมื่นล้านอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับผม
ครับ
ก็เลยได้อาจารย์ติ๋มมาช่วยอีกแรงหนึ่งนะคะโอ้โหดิฉันภูมิใจสองเด้งเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์นี้เป็นผู้นำมาตลอดนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
แล้วท่านได้มามองเห็น บริษัทนิวเคซีไลท์ของเรานะคะแล้วดูทุกสิ่งทุกอย่างแผนการตลาดดูความเป็นไปได้
ครับ
ก็เลยเกิดความประทับใจ
ครับ ครับผม
และอยากจะเข้ามาร่วมงาน
ครับ
นะคะก็เลยได้เรียนเชิญท่านมาออกรายการ
ครับ
ครับ
ทีวีเพื่อว่าจะได้ทีมงานของท่านที่มีอยู่แล้วนะคะ
ทีมงานทุกท่านครับผม
จะได้รู้จักว่าท่านมาประจำอยู่ที่นี่แล้วนะ
ครับ
มีอะไรปรึกษาหารือเรื่อง
ได้ครับ
สินค้าเติมเต็มอะไรกับคนที่เจ็บป่วยอยู่แล้วนะคะ
ครับ ได้เลยครับนะพี่
แล้วก็
พลชยะตัดสินใจยังไงอะครับ
สุดยอดครับหมอนะครับ
ครับผม
วันนี้ถามว่าภูเขาเนี่ยภูเขาเป็นสมุนไพรอันดับ2ของโลกนะครับประเทศไทย
ใช่ใช่
นะครับเป็นรองแค่ญี่ปุ่นนิดเดียวถ้ามาผสมกับตัวเบต้า
ครับผม ครับ ใช่
สะพานตัวเชื่อมเซลล์เนี่ยเกิดอะไรขึ้น
อืม
นะครับมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับยับยั้งต้านอนุมูลอิสระทุกชนิดเลย
ครับ ครับผม
ท่านจะเป็นภูมิแพ้ภูมิอะไรก็ช่างนะครับท่านสามารถใช้เบต้าภูเขาตัวนี้เนี่ย
ชัดเจนครับ ครับ
รับประทานทุกวันเพื่อฟื้นฟูสมรรถภาพเซลล์ของท่าน
อืม ครับ
หายป่วยหายไข้
อืม
และมารวมกับแผนการตลาดสุดยอดอันนี้
ครับ
ผมว่า New KC Life เนี่ยเบรกไม่อยู่แล้วครับ
ครับ
นะครับแล้วผมก็บอกกับท่านดาดานันไปว่า
ครับ ครับ
ถ้าสั่งซื้อนะครับผ่านมือถือผมเนี่ยเพียง2กล่องนะครับ
อ่า
ผมดูดวงชะตาทางมือถือให้ท่านฟรี
ครับโอ้
นะครับ 099 149 นะครับ4099 รวยจนเป็นยังไงเจ็บป่วยเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับ อืม
ท่านนะครับเพียงแต่โทรและสั่งมาทางผมนะครับ2กล่องเท่านั้น
ครับ
เบต้าภูเขาผมตรวจดวงชะตามือถือให้ท่านฟรีๆเลยนะครับแล้วผมก็
เดี๋ยวนี้เป็นกระแสมากเลยอะตรวจดวงชะตาทางมือถือ
ครับ โอ้ที่อื่นดูกัน
นะครับ
300-400 แค่ดูฟรีนะครับหมอ
อ่าครับผม
เออ
ใช่
แต่ผมดูให้ฟรีครับ
ครับผม
แล้วมาประสบกับตัวสินค้าชนิดนี้ระดับนี้
ครับ ครับ
กล่องนึงเท่าไหร่นะครับท่านดาดานัน
กล่องหนึ่งราคา 1,480 ค่ะ
ครับ
เพียง2กล่องเท่านั้น
สองกล่องค่ะแต่ถ้าอาจารย์อาจจะลดลงให้อีกด้วยความเสน่หานะคะ
ครับ
ได้
ถ้า
ครับ
ครับท่าน
โทรมาตอนนี้หรือสองกล่องนี้อาจารย์อาจจะลดให้พี่
เพียง 20 สายแรกเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ครับผมครับก็ต้องรีบนะ
แล้วก็
ต้องรีบครับ
ครับนะดูแป๊บแล้วต้องรีบเลย
ใช่ครับ
นะครับนะ ก็นะครับคุณติ๋งครับนะครับเป็นอย่างไรบ้างสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวยวันสวยคืน
ครับผม
สวัสดีท่าน
นะคะ
ในวันสวยคืนครับผม
ผู้ชมค่ะค่ะ
ครับนะ
ก็ได้มีโอกาสนะคะได้ลองใช้สินค้าผลิตภัณฑ์นะคะรู้สึกโอเคเลยค่ะดีมากๆค่ะตัวเองมีปัญหาเรื่องภายในนะคะผู้หญิงนะคะเราต้องสวยจากภายในแล้วก็ออกมาข้างนอกนะคะ
ครับ ครับ
ด้วยนะสินค้าดีๆของบริษัทนะคะก็คือ
ครับ
B1 นะคะ
ครับผมนะ
ค่ะสุดยอดค่ะ
สำคัญมากนะครับจริงๆเป็นกระแสนะแล้วก็คุณผู้หญิงในนี้มันเป็นปัญหานะผมว่าทั่วโลก
ใช
ค่ะ
โดยเฉพาะ
่
ประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาเรื่องของผู้หญิงในเรื่องของมดลูกนะ
ใช่ค่ะ
มากกว่าทางฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกานะทางนั้นจะมีเรื่องของเต้านมมากกว่าแต่
เยอะมาก
ค่ะ
ฝั่งทางบ้านเราเนี่ยปัญหาเรื่องมดลูกสูงมากติดลำดับต้นๆของโลกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้หญิงบางครั้งก็แหมเป็นนิดเป็นหน่อยก็ทนไปนะครับจริงๆต้องดูแลไว้นะครับนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมารู้สุดท้ายก็ถึงสุดท้ายจริงๆของชีวิตใช่ไหมคะคุณหมอเพราะบางคนบอกไม่เป็นอะไร
ใช่ ใช่ ครับจริงๆเป็นการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของโรคมะเร็งผู้หญิง
บางคนเราแนะนำนะคะคุณหมอโทรมาอ๋อไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ยังไม่เกิดอาการมาก
ครับ ครับ
อ๋อ ก็เกิดอาการมากทีเดียวก็คือต้องผ่าตัด
ครับ
แล้วเงินที่ผ่าตัดเนี่ยมันมากกว่าที่จะซื้อ
โอ้ไปนอน
ถูกต้อง
ผลิตภัณฑ์ของเราแค่
ถูกต้อง
ไม่กี่พันเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
ครับ
เพราะนั้นเราถึงบอกว่าต้องดูแลตัวเองตั้งแต่ก่อนที่จะป่วย
คือไปโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาจะถามฐานะการเงิน
อ๋
อืม
ก่อนสิ่งแรกมีประกันชีวิตไหมที่
อ
ถูก
ประกัน
ค่ะ
ต้อง
สุขภาพอ่ะมีประกันสุขภาพไหมมีบัตรเครดิตอะไรไหมมาฝากไว้ก่อน <laughs> นะครับเพราะว่า
แล้วเครดิตนะมีตังค์เหลือหรือเปล่าด้วยนะคุณหมอ
ใช่เขาไม่เขาเช็คเลยอ่ะ
อ๋อเหรอคะอ๋อ
เข้าไปเขารูดเลยครับเช็ควงเงินทันทีเลยนะเช็คว่ารูดได้เลยหรือเปล่าอันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบคือพอป่วยแล้วอ่ะมันเป็นอะไรที่ต้องเสีย
ใช่ ต้องเสียไม่มีทางเลี่ยงเลยอ่ะ
นะครับ เข้ารัฐบาลพูดตรงๆถ้าท่านไม่มีเส้นไม่มีสายเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ก็มาตามมีตามเกิดพอสมควรนะครับนะยิ่งถ้าแบบใช้อะไรอ่ะ
ค่ะ
ประกันสังคมหรือ30
30 บาท
บาทโดยเฉพาะประกันสังคมเนี่ยโอ้โหไปนอนรอก่อน
นอนรอครับ
ค่ะ
คุณหมอไม่อยู่ คุณหมอว่างไม่ว่าง
น่าสงสารจังเลยนะคะ
นะเราเจอมาเยอะนะครับในเคสอย่างนี้เจอเยอะในแวดวง
เพราะนั้นเราต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะคุณหมอ
ครับดูแลตัวเองไว้ก่อน
ก่อนที่จะให้ไปถึงมือหมอเนี่ยเราต้องมาถึงมือเราก่อนอ่ะก็คล้ายๆว่าต้องทานสินค้าหรือไม่ก็
ครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่มันเหมาะกับตัวเรานะคะไปก่อน
ครับ ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะไม่เกิดอะไรที่ เจ็บป่วย
ครับ
นะในขั้นรุนแรงจนถึงต้องไปหามือหมอ
เดี๋ยวผมขอเสริมกับพี่พลชยานิดนึง
นะคะ
ครับผม
ค่ะ
แหมตะกี้เกิดเรื่องของเบต้ากูแคนกับภูเขา
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีความรู้ทางด้านนี้พอสมควร
ท่านมีความชำนาญ
โอ้โหตัวเบต้านี่เป็นตัวสะพานเชื่อมนะครับกรดอะมิโนนะครับวิตามินที่ท่านทานนะครับซึมซับไม่ได้ครับ
ครับผม ครับ
ร่างกายไม่ดูดซึมท่านต้องทานตัวเบต้า
ครับ
ขาวตัวนี้เข้าไป
อืม
เขาจะดูดซึมนะครับวิตามินและก็กรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายเนี่ยนำกลับมาใช้ซ่อมแซมฟื้นฟูร่างกายได้ครับ
ครับ
นะครับไอเซลล์เลือดเนี่ย 6-7 หมื่นล้านเซลล์นี้มันพังทลายหมดนะครับอายุเป็นตัวทำลาย
อืม ครับ
หมอเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจึงบอกว่าทานเถอะครับท่านผู้ชมนะครับอย่ารอให้ป่วยแล้วค่อยมาหาเรียกร้องเลยครับ
ใช่
นะครับโทรหาผมทุกปัญหามีคำตอบครับแล้วท่านใดที่บอกว่าเอ๊ะอาจารย์อยากทานฟรีนะครับทานรวยทานยังไงโทรหาผมนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมสามารถทำให้ท่านทานฟรีและทานรวยได้จริงๆนะครับ
ครับ
0991494099 โทรหาผมนะครับ
โอ
รู้จริงจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยเขาบอกเซลล์เราอายุเนี่ย
้ รู้จริง
ใช่ครับ
สามารถถึง 120ถึง130ปีผมคุยเรื่องนี้ใครก็หัวเราะ
ถูกต้องครับ ครับ
ค่ะ
นะแต่จริงๆเราอายุได้ถึงขนาดนี้จริงๆ120ถึง 130ปีจริงๆแต่ว่าในภาวะที่เรานะคือเดี๋ยวนี้สมัยก่อนเนี่ยอายุสั้นเพราะว่าการแพทย์เราด้วยเชื้อโรคเนี่ยเราสู้ไม่ไหวนะครับแต่เดี๋ยวนี้การแพทย์เราเจริญนะครับแต่
จริงๆ ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
เราไปเสียชีวิตด้วยโรคเสื่อม
ครับ
ค่ะ
ชีวิตยืนยาวขึ้นจริงแต่เราก็เจ็บอ่อนๆแอดๆเป็นโรคเสื่อมกันเยอะอย่างเบาหวานเนี่ยเฉลี่ยกัน40
ความเสื่อมถอย
กว่าเป็นเบาหวานเยอะมากขึ้นทุกวันนะครับประเทศไทยเนี่ยเบาหวาน
เป็นแล้ว ครับ
3-4 ล้านคนถึง5 ล้าน
ประมาณ
นะครับนะ
ครับ
แล้วยิ่งโอ้โหประเทศเดี๋ยวนี้มากินเดียอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเนี่ย ใช้ชีวิตแบบเหมือนสมัยก่อนก็คือยังใช้
ครับ
วัวไถนาเลยพอมาเริ่มใช้แทรกเตอร์ไถนาเริ่มเป็นเบาหวานเยอะขึ้น
ครับ
คุณหมอคะอยากจะให้คุณติ๋มเขาแชร์เคสหนึ่ง
นะครับ
ครับ
ที่เพิ่งได้มานะคะ
ครับผม นะเดี๋ยวที่ทีมผู้พี่พลชยะจะเสริมอะไรนิดนึงด้วยครับเดี๋ยวได้การขึ้นติด
ครับ 5 อครับหมอ
ครับผม
อาหารอากาศอารมณ์อุจจาระออกกำลังกายถ้าไม่ทำเนาะอาจารย์ติ๋มเนาะ
โอ้
ค่ะ
ไม่ทำไม่ได้แล้วครับอาจารย์ติ๋มมีประสบการณ์ตัวนี้มากมายที่จะถ่ายทอดเชิญอาจารย์ติ๋มครับ
ครับผม ครับผม เชิญเลยครับอาจารย์ติ๋มครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสิ่งที่เราได้นะคะเราจะต้องดูแลสุขภาพก่อนเบื้องต้นนะคะวันนี้เรามีบริษัทดีๆนะคะสินค้าดีๆมอบให้นะคะ1ข้างในเราก็ต้องสวยนะคะก็คือแข็งแรงแล้วก็ดีด้วยที่เราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้2นะคะเราสามารถแบ่งปันผู้คนได้สวยแล้วนะคะสุขภาพดีนะคะและยังมีรายได้กลับมาด้วยถ้าร่วมธุรกิจกับเราแล้วก็สั่งซื้อสินค้ามานะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมนะครับก็ฝากขอบคุณอาจารย์ติ๋มนะครับนะก็แชร์เราให้นะครับในประสบการณ์ความรู้นะครับนะอาจารย์ดานันท์ครับมีอะไรเสริมไหมครับ
ค่ะ
กลับมาที่รอบหนึ่งครับผม
ค่ะดิฉันก็ได้ให้ลูกค้าทานซินวี่ของดิฉันนะคะ
ครับผม
ซินวี่นี่คนใหญ่เบิ้มนะคะ
คนใหญ่เบิ่ม
อ้วนใหญ่เบิ้มเลยก็คือ80กิโลนี่ก็เบิ้มแล้วนะคะ
ครับโอ้เบิ่มแล้วครับผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงค่ะ
โอ้ถ้าผู้หญิง80โลนี่เบิ่มมากครับ
ทีมงานของดิฉันเนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้หญิงค่ะคุณหมอ
ครับ
ถ้าเป็นผู้ชายก็คือโรคจิตอะค่ะ
ครับ
เยอะมากค่ะ
ครับผม
ดิฉันเครียดนะคะ
ครับ
ก็
มิน่าให้เบอร์ผู้ชายไปจะไม่ค่อยโทรหา
นั่นนะคะเพราะว่าคุณนันกลัวนะคะกลัวสุภาพบุรุษค่ะ
ครับผม ครับผม
แต่ขอให้ทำงานจริงจังดิฉันก็ไม่กลัวแล้วค่ะ
ครับผม
แล้วก็ทานซินวี่นะคะ2เม็ดเช้าแล้วก็2เม็ดก่อนนอนนะคะ
ครับผม
แล้วเขาได้ผลจริงๆค่ะคุณหมอได้ผล 100% เลยแค่อาทิตย์เดียวเขาลดมา
อืม ครับ
3-4 กิโล
อืมครับผม
นะเขาท้องเขาจากย้วยนะคะ
ครับ
แล้วแบนราบสวยงามเลยโอ้โหเป็นพัก
อืมครับผม
คล้ายๆว่าพอใจอ่ะ
ครับครับ
แล้วเขาตอนนี้ก็สั่งเพิ่มค่ะคุณหมอ
ครับผม
จาก
อืม
3กล่องนี่เป็น10กล่อง
อ๋อมันต้องกินต่อเนื่องหน่อยอะครับนะเพราะเราไม่ได้ใส่ในเรื่องของยา
นะคะ ค่ะ ค่ะ เพราะว่าพอเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะก็ข้างบ้านหรือว่าเพื่อนฝูงทุกคนต้องมีใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็สั่งต่อค่ะนี่คือการตอบรับของสินค้าของเรานะคะ
ครับ ครับ ครับชัดเจนมากๆครับโอเคครับนะก็นะครับวันนี้ก็ดีใจมากๆได้พี่ทั้ง3ท่านนะครับนะเพิ่มเข้ามาอีก2ท่านนะเป็นที่มาร่วมงานเรานะครับนะเป็นผู้นำชั้นเยี่ยมเลย
ค่ะค่ะชัดเจนค่ะคุณหมอค่ะ ค่ะ ใช่เป็นผู้นำชั้นเยี่ยมของเราเลยนะคะ
นะครับนะก็นะครับได้นำพาบริษัทนิวคีซีไรเราไปสู่ความสำเร็จนะครับนะเป็นที่กว้างไกลนะครับโดยเรามีทีวีดาวเทียมเราซึ่งออกอากาศในระบบ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
C-band เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งรับชมได้ถึง 18 ประเทศนะครับนะไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ครับ
พี่น้องสปป.ลาวนะครับนะคัมโบเดียนนะครับหรือว่าบาม่าเนี่ยนะครับก็สามารถรับชมได้นะครับท่านใดยิ่งฟังภาษาไทยออกนะตาม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ชายแดนมีเยอะนะครับก็ติดต่อได้นะครับกับพี่
ค่ะ ได้ค่ะ
คุณหมอครับผมขอก่อนจากสักเล็กน้อย
นันนะ ได้ครับได้ครับ
นะครับ ก็ท่านผู้ชมครับผมอาจารย์เรวัตเนาะคุณชยะก็คือชื่อจริงของผมถ้าท่านใดสมาชิกใดที่ยังเคารพศรัทธาในตัวอาจารย์อยู่ไม่ว่าจะเป็นทางเหนือและทางอีสานนะครับเบอร์ผมตอนนี้ใช้เบอร์ใหม่
ครับ ครับ
0991494099 โทรหาผมแล้วมาร่วมงานกันใหม่มารวยด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับได้ครับ
ค่ะเดี๋ยวขอคุณหมอเพิ่มเติมอีกนะคะ
ได้ครับ
ค่ะอยากสวยนะคะ อยากสวยสุขภาพดีนะคะแล้วก็ร่ำรวยเงินทองด้วยกรุณาโทรหาคุณติ๋มนะคะกัญญากรวงศ์สนิทนะคะ 0925309396 ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมได้ครับนะก็นะครับวันนี้เดี๋ยวเราพักเบรกสักครู่นะครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาสู่รายการกล้าท้ารวยในช่วงเบรกที่2เราวันนี้ก็ขอบคุณแขกรับเชิญมากๆนะครับทั้ง3ท่านเลยครับขอบคุณ
ค่
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะคุณหม
ะ
ครับ
อค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ไดนันอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับหรือเบรกหน้ายังเจอกันอยู่ครับท่านผู้ชมครับพักเบรกสักครู่ครับ
ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะ เลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วย แล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริม คนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New KC Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New KC Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New KC Life ใส่ใจในตัวคุณ
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะคะ สวยเลือกได้ค่ะ เลือก B1
อยากสุขภาพดี สวยรวยเด้งเหมือนดิฉันต้อง B1 นะคะ
สินค้าดีมีรายได้มีซื้อช่วยต้องนิวเคซีไลค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ตะอาลาบะเราะกาตุฮ์ B1 เป็นตัวสำคัญสำหรับผู้หญิงนะคะ เกี่ยวกับมดลูกค่ะ คนที่ว่ามีลูกแล้ว อาจจะหย่อนคล้อย ถ้าทาน B1 ที่จะดีขึ้นนะคะนิวเคซีไลท์มั่นคงและแน่นอนเยี่ยมค่ะทั้งสวยทั้งดีค่ะหุ่นดี firm ค่ะ โดยจุดนี้จ้านี่ค่ะ
เจอสินค้าดีนะคะ แล้วก็เจอแผนการตลาดที่ดี